เมื่อวันที่ ห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ส่วนปฏิบัติการศูนย์ต่อสู้ป้องกันภัยทางอากาศกองทัพบก จัดกำลังพลเพื่อรับตรวจความพร้อมในการรับมืออุทกภัยจากพายุแกมี เมื่อวันที่ แปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ส่วนปฏิบัติการศูนย์ต่อสู้ป้องกันภัยทางอากาศกองทัพบก จัดกำลังพลเข้าร่วมพิธีรับส่งหน้าที่ ผู้อำนวยการส่วนปฏิบัติการศูนย์ต่อสู้ป้องกันภัยทางอากาศกองทัพบก เมื่อวันที่ สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ส่วนปฏิบัติการศูนย์ต่อสู้ป้องกันภัยทางอากาศกองทัพบก จัดกำลังพลปรับปรุงสวนสมุนไพร เมื่อวันที่ สิบแปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ส่วนปฏิบัติการศูนย์ต่อสู้ป้องกันภัยทางอากาศกองทัพบก ได้จัดวิทยากรอบรมการจดจำอากาศยาน ให้แก่ทหารที่จะครบกำหนดปลดประจำการ เมื่อวันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ส่วนปฏิบัติการศูนย์ต่อสู้ป้องกันภัยทางอากาศกองทัพบก ได้จัดกำลังพลสนับสนุนการจัดงาน และเข้าร่วมพิธีวันปิยมหาราช ณ อนุสรณ์สถานแห่งชาติ เมื่อวันที่ ยี่สิบห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ส่วนปฏิบัติการศูนย์ต่อสู้ป้องกันภัยทางอากาศกองทัพบก จัดอบรมการใช้งานระบบ เอ เอส ดี Air Situation Display หรือจอแสดงสถานการณ์ทางอากาศ ให้แก่กำลังพลส่วนปฏิบัติการศูนย์ต่อสู้ป้องกันภัยทางอากาศกองทัพบก สรุปการตรวจพบอากาศยานประจำเดือนตุลาคม ปรากฏว่าเครื่องบินโจมตีเพิ่มขึ้นจากเดือนที่ผ่านมา ขณะนี้บริษัทอังคอนกรุ๊ปจำกัด ได้เข้าดำเนินการซ่อมแซมอาคาร ปูพื้นกระเบื้อง ปรับปรุงห้องภายในส่วนปฏิบัติการศูนย์ต่อสู้ป้องกันภัยทางอากาศกองทัพบก ตั้งแต่วันที่ สิบเอ็ด ตุลาคม จากที่ศูนย์ต่อสู้ป้องกันภัยทางอากาศกองทัพบก ได้รับงบซ่อมแซม สิ่งปลูกสร้าง และที่ดิน ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ลำดับต่อไปเป็นการบรรยายเอกสารเผยแพร่ความรู้ ซึ่งจะขอนำเสนอระบบเรดาร์ระบบหนึ่ง คือ เจ เอช สิบแปด ระบบเรดาร์แจ้งเตือนภัยทางอากาศแบบ เจ เอช สิบแปด ผลิตโดยประเทศสาธารณรัฐประชาชนจีน นำเสนอให้กับหน่วยบัญชาการป้องกันภัยทางอากาศกองทัพบกโดย บริษัท พี วาย เอ็น International จำกัด ซึ่งเป็นผู้แทนในประเทศไทยของบริษัท Poly Technology International Company เจ เอช สิบแปด เป็นเรดาร์เคลื่อนที่ตรวจจับเป้าหมายทางอากาศระดับต่ำ แบบเชิงรับ แสดงผลการตรวจจับเป็นแบบสามมิติ เสาอากาศเป็นแบบยกตั้ง และพับเก็บด้วยระบบจักรกลไฟฟ้า มีขนาด หกจุดแปด คูณ สองจุดสาม เมตร สูง เจ็ดจุดห้า เมตร อัตราการหมุน สามพันหกร้อยสิบสอง รอบต่อนาที อุปกรณ์ส่งคลื่นตรวจจับ ไม่ได้อยู่ที่เสาอากาศ แต่จะอยู่ภายในห้องปฏิบัติการ ระยะทำการของระบบเรดาร์คือ สองร้อยสามสิบ กิโลเมตร ครอบคลุมความสูง สิบสอง กิโลเมตร มุมตรวจการ ศูนย์ถึงสามสิบห้า องศา ใช้ย่านความถี่ S-band สองจุดเก้า ถึง สามจุดสี่ กิกะเฮิรตซ์ กำลังส่ง สามสิบห้า กิโลวัตต์ แสดงผลเป้าหมายจำนวน สอง จอแสดงผล โดยเป้าหมายที่ตรวจจับจะเป็นอากาศยานประเภทปีกติดลำตัว อากาศยานประเภทปีกหมุน และเป้าหมายภาคพื้น ระบบเรดาร์ เจ เอช สิบแปด ติดตั้งบนรถบรรทุกขนาด สิบ ตัน จำนวน สอง คัน คันที่ หนึ่ง ติดตั้งระบบเรดาร์ แผงเสาอากาศ และเจ้าหน้าที่เรดาร์จำนวน สี่ นาย น้ำหนักรวม ยี่สิบสอง ตัน คันที่ สอง บรรทุกเครื่องกำเนิดไฟฟ้า ขนาด เจ็ดสิบห้า กิโลวัตต์ จำนวน สอง เครื่อง น้ำหนักรวม สิบหกจุดห้า ตัน เวลาในการติดตั้งระบบน้อยกว่า สิบ นาที ในปัจจุบันกองทัพสาธารณรัฐประชาชนจีน ได้นำเข้าประจำการแล้วมากกว่า ยี่สิบ ระบบ ส่วนปฏิบัติการศูนย์ต่อสู้ป้องกันภัยทางอากาศกองทัพบก ขอจบการบรรยายสรุปแต่เพียงเท่านี้ ขอบคุณครับ
ปกป้องคุ้มครองชาติไทยจะไม่ยอมหมู่อมิตรใดเลือและเนื้อพลีให้ยอมถวาย